Two sistersdiary.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะรายการ Two Sister Diary นะคะ จะพามาที่ตลาดเก่าหัวตะเข้นะคะ ซึ่งเป็นตลาดเก่าคลาสสิกนะคะ ตอนนี้เขามีจัดงานรักดอก Floral Week นะคะ ซึ่งเป็นการจัดศิลปะที่ใช้ดอกไม้ในการจัดเป็นส่วนใหญ่นะคะ ข้างในมีจุดถ่ายรูปสวยๆ น่าสนใจมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ ไป ตรงนี้เราก็จะต้องข้ามสะพานไปนะคะ ชันมาก นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นริมน้ำนะคะ บรรยากาศริมน้ำฝั่งนี้
รู้เลยว่ากูเกงานเลยเนี่ย
พอลงจากสะพานแล้วนะคะ ก็จะเจอป้ายไปยังจุดต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของตลาดเก่าหัวตะเข้นะคะ เดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอร้านกาแฟแอดเพลสนะคะ ซึ่งฝั่งตรงข้ามของร้านตรงนี้เขาก็เป็นอีกหนึ่งจุดแนะนำที่ให้มาถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศริมคลอง แล้วก็ด้านในนี่นะคะ ก็จะสามารถถ่ายรูปได้ทุกจุดเลยค่ะ เป็นแบบไม้เก่าๆนำมาตกแต่งให้ดูสวยงามนะคะ
ตอนนี้เรามาถึงจุดไฮไลท์แล้วนะคะ ตรงนี้คือตรงโรงรหัสนะคะ ตรงนี้มีจุดถ่ายรูปตรงไหนบ้างคะ
จุดลงรหัสนะครับมีทั้งหมด สี่ จุดย่อยๆนะครับแล้วก็จะมีไฮไลท์ของเราด้านในก็คือเรือที่เป็นพื้นสีม่วงนะครับจุดแรกก็จะเป็นเข่งดอกไม้นะครับสายดอกรักแล้วก็ไฮไลท์ของเราเลยที่ลงตามโซเชียลต่างๆนะครับที่เป็นเรือกับพื้นสีม่วงนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เราจะ ลงรหัสเนี้ยเราจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึงหกโมงเย็น
สิบโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ
ใช่ครับแล้วก็วันที่ สิบห้าเนี่ยนะครับเราจะปิดลงรหัสเพื่อปรับปรุงสีดอกไม้เดี๋ยวต้องตามทางเพจรักดอกอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ แล้วตอนนี้คิวเยอะไหมคะ
ครับผม
มีการจัดคิวยังไงบ้าง
คิวด้านในคิวด้านในอะครับที่ถ่ายรูปกับเรือนะครับก็น่าจะอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับในการถ่ายรูปครับ
ค่ะ หนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะอ๋อค่ะแล้วตรงอื่นๆนี่คือก็รอ
ครับผม สามารถต่อแถวได้ปกติอะครับขอจำกัดท่านละสองนาทีในการถ่ายรูปอะครับทาง
ต้องต่อแถวตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ต่อแถวด้านหน้าเนี่ยครับ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับผม
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ตรงนี้นะคะก็จะมีขายดอกไม้ด้วยนะคะ สามารถซื้อมาเป็น prop หรือว่าซื้อกลับบ้านได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงตรงโรงรหัสกันแล้วนะคะ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ถ่ายภาพนะคะ ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นเรือนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติใครไม่มีช่างภาพส่วนตัวสามารถติดต่อด้านนี้ได้เลยนะคะ คนละ สองร้อย บาทนะคะจำนวนอ่าสองนาทีนะคะ นี่ค่ะ เราก็ไปเสียเงินมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ช่างภาพเขาก็จะถ่ายให้บริการเราอยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งไลน์ให้เรานะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ โอเคค่ะ เราไปถ่ายรูปกันเลยค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งสำหรับบริการให้กับคนที่จะมาถ่ายรูปตรงจุดไฮไลท์ตรงนี้นะคะ เพราะว่าคนค่อนข้างเยอะจริงๆค่ะ ภายในโรงรหัสนะคะ ก็ยังมีชั้นสองนะคะ ที่ให้พวกเราขึ้นไปถ่ายรูปกันได้นะคะ จะมีมุมสวยๆให้เราเลือกได้นะคะว่าจะถ่ายมุมไหนยังไง มีมุมอีกเยอะเลยค่ะ แล้วก็จุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุมที่ช่างภาพขึ้นมาถ่ายภาพให้กับคนที่มาถ่ายตรงจุดไฮไลท์ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกสองจุดนะคะ ที่คนนิยมมาถ่ายรูปกันที่โรงรหัสนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแนะนำนะคะ สำหรับการถ่ายรูปในงานรักดอก Floral Week ค่ะมีตู้เพลงสมัยก่อนด้วยนะคะ คลาสสิกมากค่ะ มุมถ่ายรูปสวยๆยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ยังไงแนะนำไปกันแต่เช้านะคะ จะได้ถ่ายรูปได้ครบทุกมุมนะคะนอกจากมาถ่ายรูปแล้วนะคะ ที่ตลาดเก่าหัวตะเข้ยังมีสินค้าให้เลือกชม เลือกชิม เลือกซื้อกลับบ้านได้อีกเพียบเลยนะคะส่วนถ้าใครหิวนะคะ ก็แวะร้านอาหาร ร้านกาแฟได้เลยค่ะ แต่ละร้านตกแต่งสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเรือก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่เขามีบริการไว้ให้นะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อร้านนี้ได้เลยค่ะเดินมาเรื่อยๆก็จะถึงคลองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสะพานไม้เป็นจุดที่คนนิยมมาถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะคะ โห มีเรือแล่นผ่านพอดีเลย
ค่ะ หลังจากเราเดินผ่านตลาดเก่าหัวตะเข้แล้วนะคะ เราก็จะเจอตลาดเก่าคลาสสิกที่น่าคิดถึงนะคะ พอเราเดินมาจนสุดทางนะคะ เราก็จะเจอนี่ค่ะ สะพานไม้ที่บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตอนเย็นๆ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบบรรยากาศแบบริมคลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะก็ยังมีงานรักดอก Floral Week ถึงวันที่ สี่ สิงหาเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถมาชมมาเที่ยวกันได้ แล้วก็มาถ่ายรูปกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Two Sister Diary ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แล้วอย่าลืมไปเที่ยวตลาดเก่าหัวตะเข้กันเยอะๆนะคะ ฝากกดติดตามช่อง Two Sister Diary ทั้งทาง YouTube และ Facebook เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ